COTTO เนี่ยมีกระบวนการตั้งแต่เรื่องของการออกแบบถึงกระบวนการผลิต กระบวนการส่งมอบต่างๆเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบว่ากระบวนการไหนเนี่ยสามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้มากที่สุด อย่างตัวสินค้าของ Eco เนี่ยเราก็จะมีไฮไลท์นะครับเป็นสินค้าตัว Eco Collection ใช้ Recycle Material เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกสินค้าหนึ่งก็จะเป็นพวกสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำต่างๆนะครับคือนอกจากที่ฟังก์ชันจะมีเรื่องระบบการฆ่าเชื้อเพื่อยกระดับชีวิตเราให้ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประหยัดน้ำลดการใช้พลังงานต่างๆ จริงๆเรื่อง Sustain เนี่ย COTTO ทำมานานแล้วนะครับก็ค่อยๆขยับความเข้มข้นขึ้นนะครับจนเราจะเป็น Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ ก็รวมถึงทั้งตัวเรื่องของโรงงานการผลิตนะครับมีเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ต่างๆรวมถึงตัวใช้พลังงานน้ำรวมถึงโฟล์คลิฟต์ต่างๆก็ใช้โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าในขณะที่ตัวบูธเองเนี่ยก็ ตั้งแต่การออกแบบก็จะต้องมีโจทย์ว่าเราสามารถใช้ material ตัวไหนเก่าเอามาใช้ใหม่ได้หรือถ้าใช้ตัวใหม่เราก็ได้วางแผนว่าตัวใหม่เนี่ยแล้วเราจะเอาไปใช้ต่อได้ยังไง ในเรื่องของเอ่อ sustain เนี่ยเราก็มองหา partner นะครับที่จะสามารถ แสดงตัวตนหรือว่าสามารถสื่อความรักโลกต่างๆเนี่ยไปด้วยกัน ก็ไปเจอแบรนด์ Circular เข้ามานะครับแล้วก็ได้เห็นตัวคอนเซปต์เขาได้เห็นงานเขาก็ สามารถที่จะมา collab กัน โปรเจกต์นี้เราก็ร่วมทำกับ Circular คือตัวหมวก Reform ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นโปรเจกต์แรกแล้วกันนะครับที่เราเราเพิ่งเริ่มร่วมมือกันผมว่าในอนาคตอ่ะมันจะมีอีกหลายๆอย่าง ที่ทาง Circular เองกับทาง COTTO เองเนี่ย เมื่อ ดี เอ็น เอ มันตรงกัน เราน่าจะทำอะไรกันอีกหลายอย่างได้